ตัวโตมาก เด้อพี่น้องตัวเหี้ยตัวบักยางใหญ่เลยตกใจเบิดเปิดหน้าต่างมาโอ้มาเด้อคนเลยอันนี้หนากันค่ะแท้ เอ้ยลิ้นแลบลิ้นบางอย่างยาวเลย เอ้ย ฮะ ตัวเหี้ยเปิดหน้าต่างออกมาตัวบักยางใหญ่ป้ามามึง นอนเอ็ดเป็ดอยู่นี่แหม่ เอ้ยขนขี้ลุก แลบลิ้นแผลบแผลบแนมหนาเขาพร้อมกันนะโอ้ย มึงมาแนมหนาสงสัยไม่ได้กินอาหารไม่ได้กินกับข้าวอ่ะ ป้ามึงตัวบักใหญ่เออเปิดหน้าต่างมาสิมาปิดอันนี้มามึงอุ้ยโอ้ยยังไม่ตัวใหญ่เลยพี่ เฮ้ยปานแขนเลย มึงว่ะเว้ยลิ้นบางอย่างยาว
อืม งูเลยเนาะ
เออคืองูคือแขนเลยไปแล้ว บ่ได้เป็นปิดหน้าต่าง ไปแล้วมึงมันหลอกขาบแล้วมั้ง
ไปแล้ว
มันท้องหรือเปล่าท้องมันก็เป็นแบบนี้เนาะ นอน นอนแลบลิ้นแผลบแผลบอยู่เหมือนเปิดหน้าต่างมาก็ตกใจทุกคน มันชื้นไงมันมักอยู่หม้องชื้นๆ เอ้าเพิ่นมาฮอดแล้วบ่ บอก ใหญ่อีหลี ว่ามันท้องแล้วตัวใหญ่ปานนี้มันกินอิ่มไปกินอิหยังมา โอ้ เดี๋ยวขวัญเอ้ย แนมหน้าบ่เซาเลยเนี่ย โอ้นี่ไง อิหยังนี่ โอ้ย่าเอาแนวกินให้มัน นี่เพิ่นเสียบอยู่นี่ เออเพิ่นบ่กินไข่ใหญ่แดงเพิ่นกินแต่ไข่ขาว มันก็เลยสิมากินแสดงว่าเพิ่นเอาให้ตลอด เนาะมันก็เลยสิมากินแต่ว่าหั่นนี่ยังว่าโผล่หน้ามาแนมหน้าแลบลิ้นแผลบแผลบกลับมากินเนี่ยแสดงว่าแม่นอีหลี
ได้เห็นไหม
เห็นบ่นี่ไปโดดให้มันกินอยู่จับตกนี่ก็เอาบ่ได้เลย เอ้ากิน
กิน
อ๋อแสดงว่าย่าเคยเอาให้มันมันก็เลยมา มีอีกบ่ถามติบ่มีดอกกินเท่านั้นล่ะ อ้วนแล้วไปกลับกลับกลับ มันโดดสูงบ่คือป้า
ไม่แล้ว
<laughs> มันสิว่าผู้ใดว่า
จมอยู่ในน้ำ
เออ
จมน้ำ
โอ้ยนี่ตัว
เดี๋ยวงูเนาะ
เนาะ เบิ่งว่ะอย่างยาว
งูมันเกลียด ไป อิ่มแล้วมั้ง
อืม
แสดงว่ายาตก
เออเพราะเพิ่นเสียบไว้แล้วเพิ่นเฮ็ดเชือกผูกพร้อม พอแล้วหมดแล้ว แขหน่อย เออเนาะ ยังมาอยู่ตอนแรกอันว่ายาอยู่ผู้เดียวยาคือต้มหลายแท้ อุ้ย ขนคิงลุก ตัวใหญ่ ตัวใหญ่คัก หมดแล้วหมดแล้วบ่มีแล้ว ไปมากินใหม่โดนเติบพุ่นล่ะซั่วย่าสิมาบัดนี้ อืม มันต้องท้องแท้ๆเลย
กลับมาอีก ไปบ่มีแล้ว
อืม
มันตกใจ เนาะ
ท้องคิดว่ามันต้องท้อง เป็นแบบ แสดงว่ามันลึงคนเติบเดะเพราะว่าลางเทื่อตอนนั้นไปเห็นนั่นอยู่โคราชหม้องป้าตายเฮ็ดงานเนาะตอนนั้นไปเห็นพอมันเห็นคนมันแล่นรึดๆลงน้ำไปเลยเดะอันนี้แสดงว่ามันลึงคนนี่ หมดแล้วบ่มีแล้วบ่ต้องเอียงหูฟังดอกนะ กินส่ำนั้นล่ะอ้วนแล้ว บ่ยอมไปอีก อืมมันต้องอยากกินอีกแท้ๆเลย แสดงว่ามันมาท่าย่าแท้ๆเลย
บ่อยู่อิหยังล่ะบัดนี้
เออ มันมาท่าย่าเลยนี่ <laughs> ว้ายหาวติเว้ยหาว ปากบ่ย่างกว้าง แม่นว่าแม่นแขล่ะตอนแรกน่ะ แต่แขลิ้นมันบ่ยาวปานนี้ ตัวโตมาก แสดงว่ามันท่ากินข้าวกับย่าอีหลีบ่ยอมไป ไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปก่อนแบตสิเบิดแล้ว